ช่วงธรรมนูญชีวิต
สนับสนุนโดยโรงแรมนูโวซิตี้
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมออัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอความสุขความสันติความเมตตาและความเป็นสิริมงคลจากพระผู้เป็นเจ้า จงประสบแก่ท่านสวัสดีครับท่านผู้ชม ในวันนี้เราได้รับเกียรติจากอาจารย์อานิสเพชรทองคำ ซึ่งท่านยินดีที่จะมาเป็น วิทยากรประจำให้กับรายการของเราในเรื่องของศาสนา อาจารย์อานิสเพชรทองคำจบการศึกษาด้านศาสนาในระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยอัลอัซฮัรประเทศอียิปต์ในด้านกฎหมายอิสลามและนอกจากนี้นะครับท่านยังจบปริญญาโท ในสาขารัฐประศาสนศาสตร์จากนิด้า ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับอาจารย์อานิสเพชรทองคำได้เลยครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับอาจารย์อนิสครับอยากจะเรียนถามอาจารย์อนิสว่า แม่เนี่ยนะครับควรมีบทบาทนะครับในการดูแลลูกและก็ครอบครัวอย่างไรบ้างครับ
ในทางปฏิบัติแล้วนะครับ คนเป็นแม่เนี่ยนะเมื่อมีลูกนะพฤติกรรมก็จะเปลี่ยนไปนะจะสังเกตจากหลายๆ จะเป็นครอบครัวผมเองนะครับหรือว่าจะเป็นครอบครัวไหนก็ตามเนี่ย ถ้าคุณแม่เนี่ยก่อนที่จะมีบุตรเนี่ยนะครับก็จะมีลักษณะของ นิสัยเดิมๆหรือว่าบุคลิกภาพเดิมที่เคยเป็นมาตั้งแต่วัยรุ่นนะครับติดมาไม่น้อยก็มากครับแต่พอมีลูกแล้วเนี่ยนะครับจะเปลี่ยนไปนะแม้กระทั่งเคยสังเกตคนที่ แต่งตัวนะครับหรือว่ามีนิสัยที่เป็นวัยรุ่นนะครับอาจจะแต่งตัวไม่เรียบร้อยบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ว่าเวลาที่มีลูกแล้วเนี่ยทุกอย่างจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะครับเนื่องจากว่า เขามีของที่ต้องรับผิดชอบ นะซึ่งเป็นของที่เป็นของขวัญเนี่ยจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามอบให้กับเขามานะเพราะว่าคนที่มีลูกเนี่ยถือว่าโชคดีมาก นะไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ยจะมีลูกได้และคนที่อยากมีบางทีก็ไม่มี
ครับ ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่มีออกมาแล้วเนี่ยผู้เป็นแม่ก็จะด้วยกับสัญชาตญาณนะครับก็จะต้องทนุถนอมต้องดูแลของขวัญตรงนี้อย่างดีดังนั้นหน้าที่ของแม่ก็คือการเลี้ยงดูลูกตรงๆเลยนะครับนะนอกจากนี้แล้วเนี่ยการเลี้ยงดูลูกแล้วเนี่ยก็คือเลี้ยงดูลูกเนี่ยให้
ครับ
ให้ ดีที่สุดนะครับ
ครับ
ในหะดีษในคำพูดของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งเป็นศาสนทูตของศาสนาอิสลามเนี่ย
ครับ
นะพูดเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่เอาไว้ นะครับท่านรอซูลบอกว่ากุลลุกุมรออินวะกุลลุกุมมัสอูลุนอันรออียะติฮินะทุกคนเนี่ย มีหน้าที่รับผิดชอบ และทุกคนเนี่ยจะถูกสอบถามหรือถูกสอบสวนนะครับ กับหน้าที่ที่ตัวเองรับผิดชอบ ผู้หญิงก็เช่นเดียวกันนะครับอัลมารอะฮ์รออียะตุนฟีบัยติซาวจิฮา ผู้หญิงเนี่ยมีหน้าที่ในการที่จะดูแลทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในบ้านของสามีของเธอแล้วก็แน่นอนวะมัสอูลุนอันรออียะติฮานะแล้วก็เป็นผู้ที่จะถูกสอบถามจะถูกสอบสวนเกี่ยวกับสิ่งที่เธอรับผิดชอบตรงนั้นเพราะงั้นตรงนั้นเนี่ยในบ้านสามีเธอมีอะไรบ้างแน่นอนก็คือมีการเลี้ยงลูกเป็นอันดับหนึ่งเลย
ครับ
นะครับแล้วก็อันที่สองก็คือเกี่ยวกับเรื่องทุกอย่างที่อยู่ในบ้านนะการทำความสะอาดบ้านนะงานบ้านนะครับผู้หญิงเนี่ยจะไม่ค่อยเน้นหนักไปทางด้านของการหาเลี้ยงครอบครัวนะครับเนื่องจากว่ามีสามีที่หาเลี้ยงครอบครัวอยู่แล้วเพราะงั้นผู้หญิงตรงนี้ต้องต้องทุ่มเทนะครับในเรื่องเกี่ยวกับงานที่บ้านเป็นหลักลูกเป็นอันดับแรกนะครับ
ครับ ครับแล้วเมื่อกี้เราพูดถึงคุณแม่นะครับแล้วก็คุณพ่อนะครับควรจะมีบทบาทในการช่วยดูแลลูกและก็ครอบครัวอย่างไรบ้างครับ
ครับผมในในคำพูดเดียวกันนะครับในหะดีษเดียวกันคำพูดของท่านรอซูล
ครับ
ท่านรอซูลศาสนทูตเนี่ยได้พูดเอาไว้ว่า วะรอจุลุนรออินนะครับผู้ชายก็มีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบนะครับวะมัสอูลุนอันรออียะติฮีและก็จะถูกสอบสวนในสิ่งที่ผู้ชายคนนั้นรับผิดชอบรับผิดชอบก็คืออะไรตัวเขาเนี่ยเมื่อแต่งงานแล้วเขาก็มีความรับผิดชอบเขาต้องรับผิดชอบต่อภรรยาของเขานะจ่ายนะฟะก็จ่ายค่าเลี้ยงดูนะครับให้ที่อยู่อาศัยนะครับให้มีให้เธอเธออยู่ได้เป็นหลักเป็นแหล่ง
ครับ
นะครับเสร็จแล้วพอมีลูกก็ต้องรับผิดชอบทางด้านค่าใช้จ่ายของลูกด้วยนะครับแล้วก็หาเลี้ยงครอบครัวให้เธอนั้นมีกินมีใช้อย่างไม่ขาดนะโดยสุดความสามารถ
ครับ
นะแล้วก็นั่นคือหน้าที่ที่ที่ผู้เป็นพ่อที่จะต้องทำนะครับแล้วก็ปกป้องเธอนะครับจากอันตรายทั้งหลายนะในกุรอานบอกว่ายาอิบลาดีนาอามานูกูอัมฟุสกุมวะอะฮลีกุมนารอคนเป็นพ่อคนเป็นหัวหน้าครอบครัวเนี่ยต้องปกป้องครอบครัวของตัวเองนะให้พ้นจากไฟนรกนั่นหมายความว่าต้องดูแลพฤติกรรมนะของคนในหมู่คนในบ้านนะครับต้องควบคุมทุกอย่างที่จะเป็นปัจจัยยังชีพหรือว่าจะเป็นหนทางที่เข้าสู่การเข้าใกล้นะชิดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ออกห่างจากไฟนรกนั่นเอง
ท่านผู้ชมครับ อาจารย์อานิสได้บอกให้เราทราบว่าทุกคนนั้นมีหน้าที่ที่ต้องดูแลรับผิดชอบ แล้ว ความสำคัญของพ่อแม่นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ลูกๆต้องพยายามสร้างความพอใจและเมื่อพ่อแม่พอใจพระผู้เป็นเจ้าก็จะพอใจต้องขอขอบพระคุณอาจารย์อานิสเพชรทองคำอย่างมากนะครับที่เสียสละ มาร่วมรายการกับเรานะครับแล้วก็ในโอกาสต่อไปคงจะเชิญมาร่วมรายการอีกในฐานะที่เป็นวิทยากรประจำของเรานะครับ และในช่วงต่อไปขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณอาริยามินยีในช่วงกินดีมีคุณค่า สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ